พระพรตและพระสัตรุดจัดให้มีช้างดั้งกันตามไปในขบวนเพื่อไปรับพระราม แล้วช้างดั้งกันน่ะคือช้างอะไร จริงๆคำนี้ต้องแยกเป็นสองคำนะคะ คือช้างดั้นและช้างกันค่ะ ช้างดั้งเนี่ยนะคะ จะมีหมอช้างนั่งอยู่ที่คอ มีควานช้างอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีควานท้ายค่ะ จะเดินอยู่ตามแนวริ้วที่ด้านหน้า เป็นกำลังหลักในการรุกและปะทะ ซึ่งก็คือกองประจันบานนั่นเอง ดังนั้นช้างดั้งเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเป็นช้างที่แข็งแรงและดุร้ายค่ะ ส่วนช้างกันก็มีหมอช้างมีควานลักษณะเดียวกับช้างดั้งเลยค่ะ แต่จะอยู่ด้านหลังของริ้วขบวนนะคะทำหน้าที่ป้องกันขบวนทัพแล้วก็เป็นกองสนับสนุนค่ะ ช้างที่อยู่ในแนวนี้นะคะ จะเชื่องกว่าแล้วก็ควบคุมง่ายกว่าค่ะ นอกจากช้างดั้งและช้างกันแล้ว ก็ยังมีช้างศึกในกระบวนทัพอีกเก้าชนิดนะคะ ซึ่งก็คือช้างแทรก จะมีลักษณะคล้ายๆช้างดั้งและช้างกันค่ะ แต่ไม่มีควานหลัง ช้างแซงก็จะเหมือนช้างแทรกนะคะ แต่เดินเป็นริ้วเรียงกันสองข้างตลอดแนวค่ะ ช้างล้อมวังนะคะ ก็จะมีหน้าที่ล้อมพระคชาธาน ช้างค้ำและช้างค่ายมีสิบเชือกในขบวนค่ะ ช้างพระชัยจะผูกจำลองหลังคากาลยา เอาไว้ประดิษฐานพระพุทธรูป ส่วนพระคชาธานก็คือช้างทรงของพระมหากษัตริย์ค่ะ จะผูกเศวตฉัตรเจ็ดชั้นไว้ด้วยนะคะ ส่วนพระที่นั่งกระโจมทอง ก็คือช้างผูกสัพคับกูบรูปเรือนวิมานใช้เมื่อคราประทับแรมค่ะ และช้างโคตรแล่นนะคะ ก็จะเป็นช้างซับมัน ที่จะเอาไว้ท้ายๆขบวนค่ะ ให้ไกลจากเสียงปี่กลองและแตรสัง จะได้ไม่อาละวาดนั่นเองนะคะ โอ้ยโยเกือบลืมไปอีกช้างหนึ่งค่ะ ช้างพังคา เป็นช้างสำหรับเจ้าพญาเสนาบดี แล้วก็ช้างสำหรับเจ้าประเทศราชนะคะ เป็นคู่เคียงข้างละสี่เชือกค่ะ